ค่ะ กราบสวัสดี กราบสวัสดีงามๆ ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยเนาะค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องปายท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องสุพารวยเด้อค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ จุดไว้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ
718 5238
238
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 095 มีสองเบอร์
เบอร์ได้อีก
085 255
ถามป้าดอนน่ะนะ
1767 67 ผมอาจารย์เฉลิมพล
โอ้ โอ้ จ้ะ ที่แล้วจ้ะ หนูโทรไป
สองเบอร์
หนูมีหยังหนูอยากปรึกษาอาจารย์
ได้ ได้ ชื่อหยัง
รจนาจ้ะ
รจนา
รจนา อา
อยู่บ้านท่าศิลา
จ้ะ
เจ้ามากเลย
ฮะ
ใส่สักใส่
เพิ่นเขียนไว้ไหมแม่
บาดนี้แม่ แม่ ให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้
เพิ่นเขียนให้เบิ่งหนึ่งอัน
ใส่ละ
แม่มานี่แม่ มาเบิ่งนำกัน ปู่เพิ่นเขียนให้ลงมาเดี๋ยวนี้
เพิ่นเขียนให้ก็ยัดใส่กระเป๋า
ไม่ยัดใส่กระเป๋า
มันได้ตัวเก่าอยู่เดี๋ยวนี้
ใส่ จับให้นำหน่อยค่ะ
7
จ้า หามันเป็นแนวทางเนาะ หามันเขา
ปู่ก็ซื้อ
เลขอันตะลี่เฮาแม่นบ่
แม่น แม่น ยายอ้อยยังผิด
บ่อาศัยว่าอัน
ค่ะ 75
เลขล่างดอก
75 นี่อยู่บ้านพรพารวย งวดที่แล้วได้ 190 งวดนี้ได้ 157 เด้อค่ะ
น่ะ เห็นบ่
ค่ะ 157 ค่ะ ค่ะ อยู่ทางช่อง ฝากช่องนำแม่เด้อค่ะเด้อ พรพารวยค่ะแม่ค่ะ
พารวยนำแม่เด้อค่ะแม่ เฮาจะเฮ็ด
จ้ะ พารวย
ค่ะ แล้วก็อีพ่อบ้านเฮา 94 นำเด้อค่ะเด้อ บ้านพ่อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ขอบคุณค่ะ จ้าพรพารวย สุพารวยค่ะแม่
สุ
นั่นผู้ใหญ่บ้านบ้านเฮาเก่าซีนั่น บ้านเฮาพารวยแต่ถือเป็น เด่นไปได้บ่ได้ก็เลยได้เป็นบ้านเฮาเก่าซีพารวยบ่ได้พุ่นนะ
โอ
เอาเก่าซีพุ่นนะเลขก็จะสิได้เก่าซีนั่น
้ จ้ะ
มือแรกมา
ว่าอันหนูอันมางวดก่อนน่ะหนูมาจุดธูปมันก็เข้าเด้แม่
ตัวนั้น ติ
อืม
นี่อันนี้ห้องหนูนี่มื้อนี้
ตัวใดนั่นน่ะ
โอ้
581บอกว่ามันเลขสาม
งวดนี้งวดสิมาแม่นบ่งวดนี้
งวดนี้ล่ะนี่งวดสิไปฮอดมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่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 
นี่โอ้ย ตรงคักแม่ตรงกับเลขกุมารชัดชัยให้ 58ล่างเม็ดเดียวเน้นๆ
นี่ เคยมาแต่ว่าบ่มาสองงวดแล้วบ่ได้มาหาเพิ่นสองงวดแล้ว
อันนี้ของไผจุดอยู่
โอ
อันถือ้ทุกงวดติ
แต่ว่ามางวดนั้นมัน
อันนี้ของผู้ใดจุดนี่
เข้าอยู่
ของเฮาแม่
โอ้
ตัวใหม่น่ะ
ไปอันของอีหลาหลานจุดบางหันมันเพิ่นแตกลงนี่เพิ่นบ่ให้เบิ่งคือใดบุนี่
ค่ะ มันแตก แม่นเพิ่นบ่ให้ละมั้ง
อันนี้ของหนูจุดบางหันมากพร้อมจ้า
เอาตัวมันเห็นนี่ละเอาตัวของแม่นี่เอาตัวของแม่นี่คักแล้วนั่น
ติ
ของแม่นี่คักแล้วเด้อแม่คักคัก
จ้า
581ไงบอก
ใช่พ่อใช่
81แต่ว่าถามพ่อว่ามันเลข8เลข3อยู่กลางกันหรอก
เลข8แม่ 581แล้วก็185เด้อแม่เด้อค่ะเป็นปู่นาคเฮา
จ้า นั่นแล้ว
อีพ่อปู่นาคเพิ่นสิไล่ขึ้นเทิงก็สิเป็น158เด้อโอ้185เด้อแม่เด้อเอาตัวนี้
จ้า
185ไล่ขึ้น
ค่ะ ไล่ขึ้นเพิ่นสิไล่ขึ้น อืมอืม
จ้า
อืม
สิได้กลับมาเด้อบ้านนี้คุณแม่เด้อจ้า
โอ้ คือ ค่ะเดินทางปลอด
คุณแม่เมื่อก็เดินทางปลอดภัยจ้า
ค่ะเดินทางปลอดภัยได้อแม่เด
ครับครับ
อาจารย์ครับเราค่ะ
้อค่ะเดิน
ครับครับเดี๋ยวผมก็เจ็ดนี่ผมก็จะแวะไปบรรทาศิลา
อ่า
จ้า
ครับครับ
บ้านบ่ไกลดอกนี้เลยจากนี้ไปตามหมู่บ้าน
อ๋อสมมุติมาเขียนธูปเลขธูปเสียงทาย
ครับครับ
แม่ตะเคียนน้ำพอพอหน่อย
นี่เด็กลูก คันพูดเพิ่นบ่ให้เพิ่นก็บ่ให้
อืม
ขอให้ลูกหลานให้
แต่ธูปลูกนี่คือสิถือแก่อีพ่อ94เฮาแท้น้อนี่
ติ
มัน94แม่แม่
ตัวที่จุดเขา
สี่
โอ้ยไหวเอ้ยข้ามัน
ทราบหมาน้อยเนาะ
ค่ะซึ่งธูป581หรือว่า185อีแม่เพิ่นมาของวดใดเพิ่นได้งวดนั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะ ธูปเสี่ยงทายของคุณแม่ ดวงเฮง ว่าไปเลยลูกไอ
ผู้ยังก่อน
เดี๋ยวอ้อยพาด้วยสิจุดเด้อบัดนี้เด้อ
แม่ตะเคียนลูก ศาลแม่
ศาลแม่ตะเคียน
ศาลแม่ตะเคียน
กับกุมาร
อืม เก่าอีพ่อคือสัตว์นะ
ตัวใดล่ะ
วัดป่าเลไล
วัดป่าเลไลลูกเขียนชื่อวัดน้ำอ้อ
บ้านจำปา
วัดป่าเลไล
ให้ปู่จับให้
แบบนี้ไหมคะมีอะไรกันแล้ว
มีกำลัง
ตัวอะไรคะ
ยอ
ยอยักษ์
คุณแม่ดวงเฮงลูก คุณแม่ดวงเฮงได้ 185 ลูก 85 เหลือของทีมงานสุพารวย พรพารวย ยังทันได้เห็นเป็นโตเป็นตน โอ้ ได้ 44 สิเป็นเลขหยังเนาะ คุณพ่อนี่ได้สองตัวเลยนี่ อ๋อ เชื่อบ่ สิได้สองตัวพอดีเลย เอ้า กล้องก็เป็นจังซี่
ไปก่อน ปู่จับให้เด้นะ ไปปู่จับให้
ขออนุญาตบาดคำ
สาธุปู่เอ้ย ลูกหลานวัดไชบ้านจะมาขอเด้อปู่เอ้ย
โอ้
หลานมาบ่ได้มาแตะวันโดน ปู่ให้โชค หลานสิมา ซื้อชุดงามๆ มาให้ย่า ดีบ่ก่อนหมอมา
เนาะ
ตะกี้บ่ทันนั่นเด้นี่ เดี๋ยวตื่นที่อยากนี่หน่อยๆ
เอาสรุปของพรพารวย สุพารวย บ้านเฮา 94 มาขอแม่เลขหยังนั่น ที่แน่ๆ เก้าเป็นเก้าอยู่
เก้าหยังอันสุดท้ายไหม
เนาะ ตัวเทิงเลยแม่ ตัวเทิง
ตัวเทิง 498
490 498 ท่านได้แจ้งนะคะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอแจ้ง อ้าว แต่ว่าในนี้แจ้งแล้ว 490 เลขตัวเก่าที่ 49
ออกดีนะเด้อ ขอมาขอ แม่อ้อยพารวยบัดนี้ เอา
ต่อไปก็จะเป็นของแม่อ้อยพารวย
สี่หยังแม่
490 ลูก
490 498
ซั่นก็เอาจังซี่ลูก เอา 094 อ่ะ
เออ
อ่านตามปู่นาค
ปู่นาคบ่ได้ขึ้นจ้ะ
แม่เพิ่นได้ขึ้น อ๋อ สรุปนะคะเนาะ
ผมได้ไปเรียกของหลาย ว่ามันหน่อยๆ ว่าผมขับรถไปอย่าง
เดือนมันแดง ไก่มีสิมาอีก นับเบิ่ง ใกล้มื้อวันที่ประมาณที่ 8 9 สิมา ส่วนมาขี่มอไซค์ลัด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 มา
มันไกลๆ นั่นแหละเนาะ
ไกล โอ้ย แม่มากินมาทานยามบุญผะเหวด แม่มาเล่นลำวงอยู่ เพิ่นก็ให้อยากให้ยามบุญผะเหวดแหม มีลำวงชาวบ้านก็มาเหมา ผู้ใหญ่บ้านก็เหมา เหมา เหมาติดลมชาวบ้าน ปู่เพิ่นก็ว่าให้เด้
สุพารวย ยูทูบ
ค่ะ แต่ว่ามันจะหายากกว่าคนอื่น เข้าไปมันจะเป็นรูปผู้ชาย แต่มันไม่ใช่
จะอยู่ข้างล่างหน่อยเพราะจะอยู่ข้างล่าง สมมติแล้วนะ
อันนี้ช่องอะไรนะ
พรพารวยค่ะอาจารย์ ค่ะ พรพารวย ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็สิเป็นบ้านเฮา 94 ค่ะ ผู้ใหญ่บ้าน
บ้านเฮา 94
บ้านเฮา 94
เมื่อกี้ที่หลวงพ่อเขียนมาเป็น 579
จ้ะ ค่ะ ก็ให้พี่น้องป้องปายเอาไปพิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะค่ะ ถ้าเอฟซีหรือว่าพ่อแม่พี่น้องป้องปายท่านใดมักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ เอาไปวิเคราะห์หรือว่าพิจารณาก่อนลงทุนเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ค่ะ การลงทุนมีการเสี่ยงค่ะพี่น้อง การลงทุนมีการเสี่ยงเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ก็เอาไปพิจารณาหรือว่าวิเคราะห์ก่อนเนาะค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ได้เด้อพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ ทางช่องสิอยู่ได้ก็เพราะพี่น้องป้องปายเอฟซีเนาะค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องก็ค่อยสิดำเนินการต่อไปได้เนาะค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้องทุกๆ ท่านเนาะค่ะ โชคดีมีชัย ถืกหวยรวยเงินทองเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ให้เฮงๆ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ